ณเกาะแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ปี หนึ่งเก้าหกสอง ก็ได้เกิดภัยพิบัติมีคิงคองตัวหนึ่งบุกเข้ามา เฮ้ยเดี๋ยวสิ มึงออกข้ามซีนนะมึงเข้าไปก่อน มันยังไม่ถึงซีนมึงเข้าไปไปนู่นมานี่มา เดี๋ยวมึง นั่งคอยโอเค คิงคองก็ได้บุกเมืองว้าว นั่งเลย มึงเล่นนอกบทตลอดเลยบอกว่ายังไม่ถึงซีนมึงยังไม่ถึงคิวมึงจะรีบเข้ามาทำไม มึงนั่งอยู่นู่นเลยนั่ง นั่ง คอย คอย มึงคอยเลยนะ อ่ะต่อ ไม่ คอย คิงคองก็ได้บุกมือโอ้ โอ๊ย
เดี๋ยวตะขบเป็นก็อดซิลล่าใช่ไหม ตะขบจะเป็นก็อดซิลล่าใช่ไหม
เออ แล้วมึงดูก็อดซิลล่ามันเข้ามาตลอดเลยเนี่ย เอางั้นตีกันเลยไอ้เหี้ยตีเลย ตอนนี้คิงคอง คิงคอง โอ๊ย โอ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เหมือนน้องๆก็อดซิลล่าจะช่วยนะ
มาไอ้ก้อนซี่ขบ พอไหมเจ็บวะ เจ็บเจ็บมากเลยนะ พักเบรกพักเบรก ก็ซี่ขบน้ำลายเยอะเกิน
อันนี้เป็นก็อดซิขบนี่ตัวนี้ แล้วไอ้สามตัวเนี้ย
ชาวเมือง
ชาวเมืองเมื่อกี้ชาวเมืองช่วยก็อดซิขบ
ใช่มันก็ต้องมีมั่งก็ชาวเมืองก็มีแบบขี่ยานบินมายิงสัตว์ประหลาดไง เออมันก็ต้องมาช่วยไงเออนี่ก็ช่วยกันถูกแล้วไง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีจัดการ
คอง คองดูหนังเรื่องอะไรมาอีกแล้วอะ
ก็นี่ไงก็อดซิลล่าปะทะคิงคองเนี่ย เรื่องนี้แหละแล้วก็ ในหนังอะ คองกระตูด ก็ในหนังอะ ก็ซิล่าชนะเนาะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวดูคิงคองปราบก็ซิล่า แผ่นแผ่นคิงคองจะปราบด้วยไก่อบกรอบโรยงาถุงละประมาณห้าสิบเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทเราต้องดูแพ็กเกจแพ็กเกจจะประมาณนี้นะฮะเราเตรียมที่จะขายไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้คือยุทธวิธีในการปราบ ก็ซิขบนะครับก็ แบรนด์ก็คือ ที เค Treat นะฮะทั้งทั้งสองอย่างเลย อ่านะฮะก็อันนี้คือที่เราห่อไว้แล้วเรียบร้อยแต่เรายังไม่แกะนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เดี๋ยวเราจะเตรียมโชว์นะฮะเตรียมเตรียมได้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้คลอดแล้ว ก็เอ่อ อันนี้ก็จะเป็น นี่ฮะจะออกมาเป็นรูปแบบนี้แต่อันนี้ยังไม่ได้โรยงาอันนี้ยังไม่ได้โรยงานะ อันนี้ไก่อบนะฮะไก่อบ ก็ราคาก็จะสมน้ำสมเนื้อหน่อยเพราะว่าเวลาอบมาแล้วมันจะเหลือหน่อยเดียว
หนึ่งโลอบมาแล้วยังได้ประมาณเกือบเกือบสองขีดแค่นั้นเอง
ใช่
น้อยมาก
ส่วนส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็นนี่ฮะขนมของ เอ่อ ที เค Treat ใช่ไหม ที เค Treat นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแพ็กเกจเป็นของแถมแบบนี้นะ
อันนี้เป็นคุกกี้รสนมค่ะ
เอาเมื่อกี้ถึงวิธีปราบก็สิขบนะฮะเอารสนมไปก่อนแล้วกัน นะ รสนมไอเบนชอบมาก
เบนชอบอ่ะ
เบนชอบมากรสนมนะครับอันนี้มันชิ้นใหญ่ไปเราก็เลยให้เขาแค่นี้นี่รสนม ประชาชนเมืองชอบมากอ่ะ
ชาวเมืองชาวเมือง
ไปทำเมือง เป็นไงตึกสูง นี่ สำหรับสุนัขสุนัขเล็กสุนัขสายพันธุ์เล็กเราก็จะทำเป็นชิ้นเอ่อประมาณ
มันจะมีชิ้นเล็กอยู่
ใช่ประมาณเป็นชิ้นเล็กอยู่นะ
แต่ไม่ไม่เล็กมากกะว่าให้แบบ มีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของนิดนึง ให้เจ้าของบีให้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเป็นวันที่ที่เราผลิตมันคืออยู่ในช่วงที่เราทดลองว่าสามารถเก็บไว้ได้กี่วันอยู่ข้างนอกได้กี่วันอยู่ในตู้เย็นได้กี่วัน
อะไรประมาณนั้น
เพราะมันเราไม่ใส่สารกันบูดนะฮะเป็นเป็นสินค้าโฮมเมด
ใช่ อันเล็กมั่งใหญ่มั่งเงี้ยค่ะ ทำเองกับมือทุกชิ้น
ใช่ครับทุกชิ้นทุกชิ้น ไว้ให้นี้นี่ก็คือวิธีปราบก็สิบหกแล้วก็เหล่า
ประชาชน
นะครับเหนือหกนะ
ชาวเมือง
พอแล้วลูกหมดแล้วพอแล้ววันละนิดจิตแจ่มใสเนาะอย่ากินเยอะไปไม่ดีเนาะ อ่ะทำไมไม่ถามไม่ดีไง
ไม่ดียังไง
อิ่มไหม
อ๋อเหรอ
ไม่อิ่มก็เปลืองไปสองอย่าง ก็ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะฮะก็ คิงคองก็ก็ซีล่าหก ก็ซีหกปะทะคิงคองนะก็ จบลงในการขายของซะเลย